เอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามา เล่น Freefire ใน Roblox กัน <laughs> ไปไปกันเลย ซับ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  ศัตรูศูนย์หน้า นี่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  อีกเม็ดหนึ่งแตกหนึ่ง ปึ๊บ โอ้วางไอวอลไม่ได้ โอเค ยูมพีรูดยูมพีรูดระยะนี้รูด รูดรูดไม่โดนแตกสองแล้วแตกสองละ ไหนสตูอยู่ไหนหมด สตูอยู่ไหนหมดสตูอยู่ไหนหมด เฮ้ย นี่ไงแตกสามไป นี่ไง เฮ้ยโอ้ยเข้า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  โอ้โห หน้าหลังเข้าหมดเลย สวยชิบ ยิงตรงนี้เลยแล้วกันนี่ไงนี่ไงจะไปไหน ไปไหน ไป อืม ชุบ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  ไปไหนจ้ะน้องสาว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว โอเค โอเคแตกสอง ไหวชิวเลยงานเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ ไหน ไหนหมด พวกศัตรู พวกศัตรูพวกศัตรูอยู่ไหนกันหมด ปึ๊บชุบ บาเรียอยู่ด้านบนกันหมดเลย นี่ไงเจอละ ปึ๊บปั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 ๊บเคแตก โอเค อ่า โอ้ส่วนใหญ่อยู่ด้านบนกัน นี่ไงนี่ไง เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า สร้างอะไรวอลไปไหนวะ นึกว่าจะโดนไม่โดนหรอ เออโอ้ยเออด้านหน้าด้านหน้า เดี๋ยวแป๊บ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  ไหน ประตูอยู่ซ้ายเรา รูดเลยแล้วกัน เฮ้ย นี่ไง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 ยิงไม่โดนทำไมก็ นี่ไงนี่ไง อันนี้เป็นพีพีที่หรือยูพี ช่างมันเฮ้ย ด้านหน้าเรา หลังไม่พ้น เปลี่ยน โอ้โห นี่ไงนี่ไงสอยสอย โอ้โหตายไอ้วอลกันกัน เฮ้ยบนหัวเรา เอ้าไปไหนแล้ว อุ้ยไม่โดนเอาใหม่ นี่ไง <laughs> โอ้ยโอ้ยใครเนี่ย นี่ไงลูกซองนะลูกซองยัด ตกใจหมดอยู่ดีขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง ยิงอะไรจ๊ะ โอเค ตัวแตกตัวแตก นี่ไง เอ้ย นี่ไงนี่ไง snap ยิงกัน ข้างบนเหรอ โอเคด้านบนเห็นแบบแบบ ยังไงนี่ไง โอเค นี่ไงหัวแตกอุ๊ยใกล้ใกล้ โอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ตรงไหนอีก ตรงไหนอีกว่าเฮ้ย ไป <laughs> ไม่โดน เฮ้ยด้านหน้าเรา นี่ไง ลูกซอง ทีมรังลูกซอง นี่ไงนี่ไงรู้จักลูกซองหรือเปล่า เฮ้ยด้านบน อุ้ยโดนด้วยโอ้โหคนไรอย่างโคมตัวตึงนะเนี่ยตัวตึง โอเคสวย ไอ้ ปั๊บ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  โอเคตัวแตก โอ้ ติดปืน นี่โอ้ย นี่ไงลูกซองยัดไป โอ้โห เชี่ย นี่ไงลูกซองลูกซองยัดน้อง ฝึกมาใหม่นะฝึกมาใหม่นะ โอเคไม่ตาย ตายตายต้องเลี้ยงตาย เฮ้ย ตัวทำไมเอาไปไหนแล้ววะ <laughs> ไม่ถือปืนเลยเบคอนเจ้าเบคอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตายจนได้ เอ้ย ซุ่มยิงซุ่มยิงจากด้านบนเหรอนี่ไง ลงไว้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ตกเลย หามุมยิงกัน มุมยิง มุมยิง อ้าวอ้าว โอเค มุมยิงไปไหนแล้ววะ โอเคไปไปพลาดแล้วกัน นี่ไง นี่ไงสวยใคร จะบินไปไหนที่ใครยิง เฮ้ย นี่ไงนี่ไง โอ้ย ตัวใกล้อ่ะ โอเค ไม่มีคนลงลงมาคนหนึ่ง เพิ่งลงจากลมมาเลย เอ๊ะ ไหนวะเห็นแบบแบบ ต่อยโอ้ย นี่นี่ไงลูกซองเป่าหัว ไปไหนอ่ะ อุ้ยโอ้โหโดนลูกซองเป่าหัวกลับ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ไปต่อไปต่อ โอเค ระวังไอ้วอลนี้ อ๋อด้านหน้าเรานี่ อุ้ย อุ้ย damage ไม่เข้า ไม่ใช่ไม่เข้า นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงยิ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 ง หลังหลังยิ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 งอุ้ยจะตายแล้วตัวนี้ก่อน ลูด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 โอเค แจมแจม โอ้โห อุ้ย ยัดยัด โอ้ตายเลย เฮ้ย ไปไหน ไปไหนเราไปไหนเรา ไม่หันหลังก็ตายซะนะตัวแตก เฮ้ยโอเค นี่เพิ่งลงมาเพิ่งลงมาเพิ่งลงมา โอเค สบายสบาย ปะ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  สวย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้ย โอ้ย แม่นนักหล่อแม่นนักหล่อ โอ้ย โอ้โห <laughs> โดดตรงนู้นคนเยอะ โอเค ไป ลุย ด้านบน หนึ่งอัตรา ยิงอะไร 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 นี่ไง นี่ไง เอาไปสอง หาอีก หาอีก คิวคิว จะเชะเชะเชะ จุ๊บ นี่ไง ไปไหน ไปไหน โอเค นี่ตายปะโอเค ตายเลย อืม เฮ้ย ด้านหลัง โอเค โอเค แตกสอง Let's go let's go ปั๊บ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 อุ้ย ไอวอล ก็มีเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย กดผิด กดผิด ปิดปืน <laughs> ปิดปืนใส่โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า See ya ครับ